อยู่ไหม ฮะ อยู่นี่พี่เทือง
ไม่ต่อไหลเลย
ค่อยๆค่อยๆ
เอาไปข้างนอกข้างนอกเลย
ฮะ พี่จุกเล่พี่จุกเล่ มางี้ก่อนเร็ว
เบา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 
อยู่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 
เบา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 
อยู่อยู่ อยู่
ไป เบาอย่าตั้งคันตั้งคันตั้งคัน อยู่งั้นก่อนอยู่งั้นก่อนพี่อยู่งั้นก่อน เดี๋ยวขาดไป
มานี่เร็วๆมานี่เร็วๆ
ไหนเดฟก็ไปรุ่นเมื่อกี้วัดหัวขาดเลย
เร็วเร็ว ไอ้คันนั้นน่ะพี่มันล้มอ่ะ
ไปไหน
ไอ้คันสีเงินมันล้มแล้วมันล็อกเลยอ่ะ แม่งดึงไป ล้ม
เร็วเร็ว ใจ อย่าเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวขาด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้
ใจเย็นไม่ต้อง
หัวเกินนี่แล้วนึง
ไม่เป็นไร น้ำหนักเดี๋ยวมันสะบัดขาด
เร็ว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 มาเอาขึ้นให้หน่อย
ใกล้ใกล้นี่เองไม่อยากดึงเดี๋ยวกลัวขาด
เห็นไม่กินตั้งนานแล้ว
สลิงเหมือนจะ
ได้ ผมขยับ มันนิดนึง ระวังมันสะบัด
ไป
ตัวใหญ่เว้ย
ไป
โอ้
5 โล
โอ้ย
ใหญ่กว่าเดิมอีก
5 โล 6 โล
โอ้ยกว่า
6 7 โล
ชุดนี้หน่อยชุดนี้หน่อย
สุดยอด
โอ้ไม่ชมกูเลยลงไปเอาอ่ะ
เนี่ยถ้าพี่เทืองดึงเป็นไงอ่ะ
ขาด
ไม่ถึงขาดนะ
ขาด
มันใหญ่เราไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้
ปล่อยเดฟเลยกันเหลือแต่หัวมา ถ่ายคลิปไอเดฟอยู่
ของ ของรถชัยอ่ะมันดึงแล้วมันล้มไงมันล็อกเลย
ล็อกขาด
ล็อกเลยเหรอ
เออ
ได้แต่หัวหายไปกำลังจะเอาคันนี้ขึ้นเอาแวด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 
เออ
ต้องกินข้าวกันเลย ตามันปื้ ตาเด็ก ลงเบาตานิดเดียวเองเนี่ย นิดเดียวเนี่ย
ทีเดียวตัวเดียว